มอบสิ่งของพระราชทานให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่ตำบลหนองกรดอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบเก้าทับหนึ่ง หมู่ที่ สี่ ตำบลหนองกรด อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์นางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ในฐานะประธานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานมอบสิ่งของพระราชทานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่ตำบลหนองกรด อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์โดยมีนางสาวนงเยาว์เทพศิริหัวหน้าสำนักงานปภ.จังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นครสวรรค์เหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ คณะกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดนครสวรรค์ในอำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในการมอบสิ่งของพระราชทานดังกล่าวด้วยเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เกิดอัคคีภัยขึ้นในพื้นที่หมู่ที่ สี่ ตำบลหนองกรด อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ทำให้บ้านพักอาศัยได้รับความเสียหายทั้งหลังจำนวนหนึ่งหลังซึ่งเป็นบ้านของนางสาววรวรรณจันทร์สงเคราะห์อาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบเก้าทับหนึ่ง หมู่ที่ สี่ ตำบลหนองกรด อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ส่งผลให้ราษฎรได้รับความเดือดร้อนจำนวนเจ็ดรายโดยสาเหตุที่เกิดเพลิงไหม้มากจากไฟฟ้าลัดวงจรจนทำให้เกิดเพลิงไหม้ดังกล่าว ในการนี้เหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ได้สมทบบริจาคเงินและถุงสิ่งของในการดำรงชีพเบื้องต้นให้แก่ผู้ประสบภัยพร้อมด้วยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครสวรรค์มอบถุงยังชีพสำนักงานบรรเทาจังหวัดนครสวรรค์มอบสิ่งของดำรงชีพและทางอำเภอและเทศบาลได้ดำเนินการสำรวจและตรวจสอบความเสียหายเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยในเบื้องต้นแล้ว บรรยากาศการหาเสียงท้องถิ่นนครสวรรค์คึกคักทีมพัฒนาบ้านเมืองเดินหาชาวบ้านทุกหลังคาเรือน ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้ทีมพัฒนาบ้านเมือง ว่าที่ผู้สมัครนายกเทศมนตรีพร้อมผู้บริหารและว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลนคร นครสวรรค์โดยชูธงทีมพัฒนาบ้านเมืองทีมของคนท้องถิ่นเพื่อคนท้องถิ่น รู้ลึกทุกปัญหาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็
อะไรนะคะนายก
จิตรเกษม เรารักกันมาตลอดนะ
กิตติเกษม
ครับครับครับยังไงก็ต้องทีมเดิมนายกคนเดิมนะครับวันนี้มาเยี่ยมหน่อยนะทีมพัฒนาบ้านเมืองนายกจิตรเกษมนะแล้วก็พาลูกทีมมาตองเนี่ยยูเนี่ยปอนะ ยงนะท้อจ๋าเนาะ